รู้สึกว่ามันน่าจะตกงานอยู่ด้วย มันก็ดีแล้วนี่ไอ้เหี้ยกูก็ต้องหาคนมาช่วยบ้างสักคนนึงมุมมองทัศนคติอาจจะเพิ่มขึ้นมา แต่ก็อย่างที่บอกอ่ะ
เอาชื่อพ่อดีลีทเป็นเดิมพัน
ก็อย่างที่บอกอ่ะหลัง เขาเรียกว่าอะไรวะ หลังซิมบ้าเราค่อยจัดการเรื่องนั้นกันโอเค ระวังรถลบโอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยใครขับชนกูวะ
ขอโทษครับ
ผม ไม่ให้อภัยครับ
ขอโทษค่ะเออ
คุณชื่ออะไรครับ
ลูน่าค่ะ
โอ้คนที่แฟนอยู่แก๊ง LK ปะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
อ๋อคนละลูน่ากันเหรอ เกาะตัวหนึ่งครับ1358
เรื่องอะไรนะคะ
1358ครับ แต่จริงๆก็ยังไม่หายโกรธนะครับ
ขอโทษครับ
มาจากวินเทอร์เหรอ
อะไรนะคะ
มาจากวินเทอร์เหรอครับ
อยู่นี่อยู่แล้วค่ะ
เราเคยเจอกันบ้างไหมครับ
จำไม่ได้ค่ะไม่เคยเจอมั้งคะ
อ๋อเมื่อกี้มากับใครอะ
อะไรนะคะ
เมื่อกี้มากับใครอะตอน
ได้ส่งรถมึง
มาคนเดียวค่ะมาคนเดียว
ที่ชน อ๋อเหรอครับ
สรุป พี่เตียวเดียวครับ
สวัสดีครับน้อง เรารู้ไหมว่าคุณชนผมเนี่ยผมสามารถที่จะไปเล้าแก๊งคุณแล้วก็ตีแก๊งคุณได้
ขอโทษครับมันคือมันเหินเข่ามาแล้วมันก็ มาถึงนี่เลยอ่ะ
คุณรู้หรือเปล่าว่าผมเลื้อนอะ
เต็มแล้วอะ
หึ คุณรู้ไหมว่าผมเลื้อน
ไม่ค่ะไม่รู้
โอ้โหนั่นไง คุณยืนคุยกับผมจนรถผมลบเนี่ยแล้วผมจะกลับยังไง
แต่เราไปส่งค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวไปส่งได้นะครับ
โอเคค่ะ
<laughs> ไม่เล่น Black Box เหรอน้องเหลือ2 นาทีมาเปล่า เล่นเปล่า Black Box อะ ฮัลโหลเฮ้ย
ไปครับพี่ไปครับไปครับ
ไอ้เหี้ย อะไรของพวกมึงวะ ทำไมต้องให้กูเรียกต้องให้กูอะไรตลอดทำไมไม่มีคนมารอเล่นอะไรกันเลยโอ้ยขนาดกูไม่ได้ทำอะไรกูยังมาเลย ไอ้เหี้ยเมืองก็ไม่ค่อยได้เข้ากูยังรู้เลยว่าหน้าที่กูแต่ละวันกูต้องทำอะไรตอนอยู่ในเมืองทำไมมึงเป็น สมาชิกประเภทไหนกันวะเนี่ย
กำลังไปพี่
ไอเชียนมะเนี่ย
ครับพี่ตี
ทำแล้ววะ
บอสเขาเคลียร์ผมไม่ให้ยอมเล่นครับผมไม่มีก่อนนาโน
อะไรนะ
เขาเคลียร์ผมออกครับผมไม่มีก่อนนาโน
หรอ
ครับผม เขาเตะผมเตะตูดผมยางหมูยางหมาเลยเนี่ยเขาไล่ออกวงเนี่ย
หรอไม่ต้องมาก็ได้นะถ้างั้นอะไม่ทันแล้วแหละไม่ต้องมาไม่ต้องมามามึงก็ไม่ครบ7 คนหรอกไม่ต้องมาไม่ต้องมา เดี๋ยวกูไม่เล่น มึงไปเล่นงานร้านแทนไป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  ไม่ต้องมาละ กระซิบนะครับ ได้ยินหรือเปล่า กระซิบนะครับ
ครับ
พอดีรถผมลบแล้วผมไปรับน้องๆไม่ทันนะครับก็เลยไม่ได้เล่นอ่ะผมอดเล่นเพราะคุณเลยนะครับเดี๋ยวผมไปยืนรอข้างนอก
โอ้โหโอ้ยขอโทษค่ะ
ผมรู้แล้วครับแต่ผมไปยืนรอข้างนอกไง
ไม่เล่นเหรอคะ
ก็มีคนเดียวอ่ะทำไง ตอนแรกว่าจะตีกับพวกไก่กาที่มันยืนอยู่ตรงนู้นซะหน่อยอะ
อะไร
แต่ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวผมไปยืนรอนะครับ
ขอโทษค่ะขอโทษนะคะ
คุณจะมานั่งยอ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 งกับผมทำไมอะครับผมเกรงใจนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมไปยืนรอข้างนอกนะครับ
โอเคได้ค่ะ
ครับ กูไม่เล่นแม่งละแม่งมีกูคนเดียวไอ้เหี้ยกูไม่เล่นหรอก
ดูเหลืองๆไม่รู้ครับ
นาย
เป็นไงครับเฮีย
มันก็ไม่ค่ะน้องมันมาไม่ทันป่ะพี่มันไปซื้อของเปล่า
แก๊งกูเล่นร้านวันนี้ไม่ชนะสักร้านกูจะไม่เข้าเมืองอีกสัก5-6 วันอะเดี๋ยวค่อยเจอกู
ไม่ชนะครับชนะครับชนะอยู่ชนะอยู่
เดี๋ยวค่อยเจอกูแล้วกันเอ้ย
ไม่ มันอมหรือเปล่า
เอ้ยไอเจกไอเจกอะไอเจกอะไอเจกอะไม่เห็นหน้ามันเลยไอเจกอะไอเจกอะไอเจกอะไอเจกไอเจกไปไหนกูถามว่าไอเจกไปไหน
ไหน มันไม่อยู่มันไม่อยู่
มึงเป็นเพื่อนกันภาษาอะไรไม่รู้อะไรกันเลยใครทำอะไรฮะ
ไม่มันไม่อยู่มันไม่มาวันเนี้ยไม่เข้าเลย
ไอเทลกลับบ้านครับ มันไปพักมาครับ
อืมอืม อืม
กลับบ้านครับ
หรอ
ใช่ครับ
รู้หรือเปล่าว่า เจกทำอะไรอะช่วงเนี้ย
ก็น่า
มันเหมือนน้อยใจ LK อ่ะมันเหมือนจะ
จะรู้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอครับ
เออก็
หาลู่ทางออกอ่ะตอนเนี้ย
ก็
เฮียตีก็น่าจะรู้แล้วไม่ใช่เหรอครับว่าทำอะไร
ก็ก็น้องรักกูมีอะไรให้กูช่วยอะกูก็ช่วยได้อยู่แล้ว
แต่ผมไม่รู้ว่าน้องมันจะไปอยู่แก๊งไหนเนี่ยมัน
ก็แค่ตั๋วบินตั๋วเดียวไปกลับ กูทำได้อยู่แล้ว
พี่จัดให้มันเหรอ
ใช่กูเตรียมตั๋วไว้ให้มันหนึ่งตั๋ว
ไปไหนเหรอครับพี่
กูไม่รู้เหมือนกันน่ะมันบอกจะให้กูบินไปที่ไหนสักที่หนึ่งอ่ะ
อ๋ออีกสักพักครับอันนั้นอ่ะ
ใช่ไหม
ครับอันนั้นสักพัก้
โอ ไอ้นายก็รู้เห็นด้วย
รู้อยู่ครับอันนั้นรู้แล้ว
โอ้เยสเคลียร์เดียวกันและไอเชียนล่ะ
ไม่รู้อะไรเลยครับ
อันนี้น่าจะไม่รู้ครับอันนี้ไม่รู้
ไม่เคยเข้าไปคุยกันเลย
จริงดิ
ใช่ผมเน้นแบบไอซีแล้วไง
ใช่เหรอ
อืมผมไม่เคยรู้ข่าวสารแก๊งแบบเฮ้ยนายไม่เป็นไรอะ
ใช่เหรอ ทำไมวะ
ไอสี่ร้อยแล้วแฟนน้องชื่ออะไรเหรอเชียน
ใคร
หัวเหลืองๆวันนั้นที่พี่เจออะ
ผมไม่มี พี่อยู่พูดถึงคนตายครับพี่
เอ้า เลิกกันแล้วเหรอ
อุ้ย
เอาได้ดีแล้วพี่
น่าสมเพชเนาะ <laughs> ให้อะไรเขาไปบ้างล่ะแล้วเขาไปอยู่แก๊งไหนแล้วล่ะในซัมเมอร์อะเดี๋ยวพี่จะไปสืบๆดู
ไม่ไม่ครับพี่ครับไปไหนตอนไหนแล้ว แล้วไหนเนาะ
ใช่ครับใช่
แล้วของพี่อะไปไหนละเขาไปเป็นสอนอไหน
อ๋อ
อ๋อพอดีพี่ลดสถานะกันนะพอดีพี่
อุ้ยแป๊บนึงนะ
อยากให้เขาไปเจอคนที่ดีกว่า
ใช่เหรอครับแป๊บนึงนะครับ
ครับผม ก็ในเมื่อผู้หญิงอ่ะ อนาคตเขาสดใสเราจะไปขัดขวางอนาคตเขาทำไมวะ
โอ้ผมก็คิดแบบพี่เนี่ยแหละ
ถูกครับถูกครับแป๊บนึงนะครับ
แล้วก็ปล่อยให้เขาไปเจอคนที่ดีดีวะใช่
ครับผม
ดีแล้วดีแล้วพี่คิดถูกแล้ว
กูรู้สึกว่ามึงจะหิวหิวแน่ไอ้นาย
เอ๊ะ
ไม่ใช่นะครับพี่โทรอยู่ไม่หิวเลยโทร ไม่รับ8585ไม่รับ
ว้ายมึงรู้เบอร์ใหม่เขาได้ยังไงวะ
ก็เขาส่งมาข้อความมาหาผมว่าเบอร์ใหม่ครับ
ในเฟซเหรอ
มึงแคปแล้วส่งมาให้กูดูดิ
เอ้าอยากเห็นเหรอครับ
อยากเห็นกูให้มึง M หนึ่งอ่ะ
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยได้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 ครับพี่
1358 ตอนนี้เลย1358กูอยากเห็นจริงว่ะ
โอ้ย แป๊บหนึ่งนะครับพี่
เร็ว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 เอามาดูดิ
รอบเดียวค่ารับกระสุนพี่ยังไม่โอนให้เลยนะพี่เต๋
กูให้ไปหมดแล้วไอสัตว์
อุ้ยมันข้อความมันหายเลยอะพี่แต่แกทักอุ้ยพี่ไฮโทรมา ทำอะไรครับพี่ไฮ
อุ้ย
ทำอะไรครับ
นายนายเสียงเก็บนายนาย
เผาตำรวจเหรอครับพี่ชายเอ้ยพี่สาว ทำอะไรครับเนี่ยเห็นช่วงนี้เหงาเหงาชิปะล่ะ
อื้อหือ
เอ้า ว่างไหมว่างไหม ชวนไปเที่ยวอะไรเงี้ยครับพี่ เดี๋ยวไว้เจอกันนะพี่เดี๋ยวผมทำธุระก่อน เดี๋ยวมีข้อความอยู่ครับ
เตะพี่น้องเหรอเตะพี่น้องเหรอ
พี่น้องครับพี่น้องพี่น้อง
มาส่งมาให้กูดูหน่อยสิกูก็อยากเห็น
ข้อความมันหายแล้วจริงๆสาระอะไรเงี้ยผมจะเอามาจากไหนล่ะ
เอ้ยคนเราอ่ะนะถ้ามันมีจริงอ่ะมันไม่มาคุยโวโอ้อวดหรอก
แล้วผมรู้ได้ไงล่ะกันอะผมรู้ได้ยังไงครับหืม น้ำหน้าอย่างผมครับจะไปขอเบอร์เขา
มึงอย่าบอกนะเขามาขอเบอร์มึงอะ
ใช่ ตอนนั้นที่เจอกันที่นี่ครั้งแรกก็นายเบอร์อะไรน้องก็ผมก็ให้ไป
ใช่เหรอวะ
ก็ผมเขาก็รู้จักมาตั้งแต่สมัย ATK อ่ะ ก็มีอะไรกันนิดหน่อยก็แบบสนิทกัน
โอ้ยแย่
พี่อ่ะมาทีหลัง
อื้อหือ
พี่อ่ะยังต้องเรียนรู้อะไรอีกเยอะ
อื้อหือ มึงกำลังจะบอกว่าเขาชอบมึงแล้วเขาสวมเขาให้กูประมาณนั้นปะที่มึงจะพูด
ไม่ใช่ครับพี่ผมยังไม่ได้พูดเลยนะครับพี่ พี่ร้อนตัวอะไรผมยังไม่ได้พูดอะไรนะ คือเราเป็นแค่พี่น้องกันครับพี่น้องเฉย
อ่า
พี่น้องครับผม
อืมไอสัตว์ไม่ต้องเน้นเสียงก็ได้
พี่น้องครับพี่
กูเข้าใจที่มึงพูดแล้ว
เข้าใจว่าอะไรครับพี่น้องนะครับพี่น้อง
อ้าวแก๊งเราโดนเรียกเรื่อง
พี่น้อง
โดนอะไรอีกเนี่ย
อะไรพี่ติ๊ก เดี๋ยวไปครับ
เออ เอาเป็นว่า ถ้าเกิดว่ามึงรักกันชอบกันอะ
ไม่ใช่อย่างนั้นพี่น้องพี่น้อง ผมยังไม่รีบครับผมยังไม่รีบครับอะไรอย่างนี้
กูรู้ว่างูใหญ่รอจู่โจม
ไม่ใช่
เอาเป็นว่าพวกมึงก็โชคดีแล้วกันนะส่วนตัวกูอ่ะ จะหลีกให้
หลีกไปไหนครับ
พี่ไม่ต้องลบเบอร์เขาก็ได้นะพี่เต๋ผมว่า มันยังคุยกันได้อยู่ ไอ้นี่มันเป็นแค่พี่น้อง
กูเชื่อไง
ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะครับพี่เชื่อแล้วเหรอ
พอดีวันนี้จะมีสาวแก๊งชมพูจะขับรถไปส่งกูอ่ะเดี๋ยวมึงก็รอจนจบแอร์ไอ้แบ็คบ็อกนี่ก็ได้นะเดี๋ยวเขาก็จะมาแล้วชื่อลูน่าพอดี
อ๋อ
พี่ก็มีทางเดินใหม่ของพี่ละ
โอ้พี่ก็หล่อไปครับพี่ตี
ก็ไม่รู้ว่าเขามีผัวหรือยังนะก็แอบลุ้นๆอยู่
พี่สนอะไรอ่ะพี่สนอะไรอ่ะ
ชื่ออะไรนะพี่
ชื่อลูน่า
ไอ้ไนท์ที่มันหลอกเอาเงินกูเปล่าวะ
ไม่รู้ว่ะน่าจะใช่มั้งคนนี้ปะที่หลอกสูตรไม่รู้ว่ะ
โดนเกือบ3M อะแรกๆมันดีนะ
เออ อืมเดี๋ยวให้เขาไปทดลองดูก่อนทดลอง เราก็ซิบดังไปหรือเปล่า
ไปแล้วเหรอครับพี่เต๋
ไปแล้วเหรอครับพี่
<laughs> พวกมึงพวกมึงนี่น่าจะมีความสุขดีเนาะเนี่ยเนาะ
พี่ครับ
กูดีใจด้วยนะ เดี๋ยวกูไปเอง
ก็ <clears throat> แก๊งก็ไปได้ดี
ไอ้นายบัก
อะไรก็ดีๆทุกอย่างครับช่วงนี้ไม่เป็นไรปีนี้ของ LK จริงๆครับ แก๊งก็รัน ของก็เยอะไม่รู้จะไปเอาไปทำอะไรดี ไอติมก็คาบปากจะทุกคนแล้ว ของพี่หมูเอาไปแลกยังเนี่ย
บักบักบัก
บัก
อืม
ใช้คำว่าเหลือครับช่วงนี้ไม่เป็นไร
พี่เก็บนะพี่เขารู้เยอะ
ของเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ ปืนใหม่มีกี่คนนะ
ปืนใหม่โหถ้าขึ้นกันตอนนี้ก็โหจะ10กระบอกแล้วครับ
ว้า น่ากลัวจุงเลย
เกาะก็คนในแก๊งก็มีพันบวกขึ้น
อืมมันถูกแล้วนะนายของมันถูกอ่ะ
ช่วงนี้ อืม
หาง่ายอ่ะ
ก่อนนั้นก็น่าจะเยอะ รถเหลือนะครับพี่ตีสนใจไหมครับ
โอ้โหน่ากลัวจุงเลยอ่ะ
รถเหลือครับช่วงนี้
งั้นก็ ไว้เจอกันนั่นน่ะอีกสัก2-3 เดือนน่ะกูคงหายไปในเงาอ่ะ
ฮะ ไปไหนอะ
เออนานนานไปนะนานไป
ไปไหนอะไปไหนอะไปไหนอะ
ช่วงนี้กูไม่ค่อยได้เข้าเมืองอยู่แล้วนี่
นานไป ไปไหนอะไปไหนอะเรา อยู่กันก่อนสิครับ รีบไปไหนครับ
กูจะบอกอะไรให้นะ ของเยอะไปก็ไม่ดีหรอก
ทำไมเหรอครับพี่
มันจะเหงาเลย
เหงาอ่ะพี่ช่วยมาถีบลงหน่อยได้ไหมเนี่ยอยู่สูงเกินไปช่วยถีบหน่อยได้ไหมครับพี่
นู่นน่ะบอกไอ้บอลนั่น
อยู่กับเฮียตีครับเนี่ยพี่ช้า
เนี่ยเขาจะใส่กับพี่ไม่ใช่เหรอพี่เต๋
อุ้ย อุ้ย
ใครอ่ะ
อุ้ย
อ่ะสีดำอ่ะ
กูก็ไม่รู้กูไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย
อยู่ข้างล่างครับพี่ชักเนี่ย
อะไรพรุ่งนี้นะเขาจะตีกันอยู่แล้วพี่ตี
เฮียตีเขาคุยกับผมอยู่ครับพี่
หรอ
น้องๆพี่บอกวันที่7เขาจะใส่กันเนี่ย
น่าจะวันที่8เปล่า
เอาเลื่อนแล้วเหรอ
สวยดิ
น่าจะใช่น่าจะใช่
ครับพี่ชายผมมาแล้วครับ
บอลบอลรถผมอะบอล
คนมันดูแบบมีโหเฮงอ่ะเนาะทำอะไรก็ดูดีดูงามไปหมดแหละช่วงเนี้ยโอเคอ่ะแหน
ครับผม ของเหลือ
ครับ
เลิกกันยังครับกับน้องไฮนี่อ่ะ
อุ้ย อุ้ย
คำแรกที่ทักไอสัตว์
ลงไปครับ
ว่าจะเสียบว่าจะเสียบอยู่ครับ
ลงไปครับพี่ชาย
อะไรนะ
ใจเย็นครับพี่ชายใจเย็นครับใจเย็นครับ
รอเสียบอยู่ครับเลิกกันหรือยังครับ
<laughs>
ไม่แน่นะครับพี่ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่เหลือเป็นสีผมแล้วนี่
อุ้ย
อะไรหรอ
เปลี่ยนกลับแล้วครับเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินกลับแล้ว
ก็ ถ้าเกิดอยากได้อะเราก็หลีกให้ เราไม่ได้อะไรแต่เรากับเขาเป็นพี่ชายน้องสาวทำไมหรอ
อืม
เป็นพี่น้องกัน
อ๋อ พี่น้องเหรอครับ
ครับผม
ก็ดีครับก็ดี พี่ผมจะได้เดินสะดวก
ไอสัตว์
ดีแล้วไม่เหมาะสมกันหรอก
ไอ้เหี้ยแล้วแก๊งนั้น
นางฟ้ากับหมาวัดนะเนาะนี่แหละ
ไม่มารับกูด้วยไอ้เหี้ยโอ้โหเหี้ยอย่างแค้นเลยโดนสาวหักอกไอสัตว์จบจัด เหี้ยแม่งกูเห็นกูรอมันมารับออกไปเท่ๆคุยเหี้ยแม่งขี่ออกไปเลย เหี้ย ถึงจะเป็นหมาวัดอะ แต่ก็มีเจ้านายที่ดีนะครับ เจ้าของหัวใจที่ดีที่ซื่อสัตย์ไม่ว่าใครจะมาปลูกมาปั่นหรือมาจีบเขาก็ไม่เอาเขามาเอาหมาวัดอย่างผมผมควรรู้สึกโชคดีหรือโชคร้ายดีเนี่ย
อืม
อืม
น่าอิจฉาจังเลยครับ
ครับผม เอาจริงๆนะ คนมันจะใช่อ่ะอยู่ที่ไหนมันก็ใช่คนไม่ใช่ทำยังไงให้ตายยังไงมันก็ไม่ใช่อ่ะครับเลิกพยายามเถอะเนาะ อันว่านายก็มีชีวิตที่ดีของนายก็ดีอยู่แล้วอ่ะไม่ต้องมาเสียเวลากับเราหรอก <coughs> เอ้ยน้องหลีกดิ เชิญทางนี้ครับคุณผู้หญิง ทางนี้เลยครับ
โอ้ยนายใช่เลย
ไปก่อนนะ
อุ้ย
คนนี้แหละคนนี้แหละ
ชัก
อุ้ย
ไป
อย่างไวอ่ะอุ้ย
ไปกันเถอะ
เด็กใหม่เหรอครับ
กลับไปแป๊บนึงได้ไหม ไปช่วยปั่นหน่อยได้ไหมครับบอกว่าอย่ายุ่งกับพี่ติอะไรเงี้ย ฮัลโหลฮัลโหลชาครับโหลพอดีผมมีน้อง น้องสาวจะมาคุยด้วยครับเอ้ยน้องสาวเอ้ยไม่ใช่ดิโอ้คนคุยอะครับเอ้ยเฮ้ยลงไปดิเฮ้ย เออพูด
ขึ้นได้ไงวะเนี่ย
เออพูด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 ไหนอย
สวัสดีค่ะ
<coughs> อันนี้ชักเพื่อนผมครับ
สวัสดีค่ะคุณช้าง
สวัสดีครับ
อันนี้คนคุยใหม่ผมครับพี่ชักครับพี่
มีเมียใหม่แล้วเหรอครับ
อ๋อไม่ใช่ครับอ๋อลืมไปหมดแล้วครับเห็นมีแต่คนลุมจีบมีแต่คนลุมนู่นนี่นั่นก็เลิกกัน
ลืมคนเก่ายังอ่ะ ไปจังเลยเนาะ
ก็เห็นพวกนายแบบ ลุมจงลุมจีบก็คิดว่าเขาก็น่าจะชอบพวกนายนะ ไออย่างเราเราก็ไปของเราได้อะน่าจะ
ไม่รู้นะ เฮ้ยนี้เบื่อแล้วน่าจะเป็นรักสามเศร้าตามเต็ปนะ
สามเศร้าอะไรครับ ไม่มีนะครับ
เอาคุณมีแฟนอยู่แล้วเหรอคะ
นาน
ใครเหรอครับ
คุณนั่นแหละ
เออ
ระวังนะครับเป็นรักสามเศร้านะ
คุณไม่เชื่อใจผมเหรอครับ คุณอ่ะก่อนที่คุณจะถามผมว่าคุณมีแฟนอยู่แล้วเหรอข้างหลังคุณอธิบายมาก่อนเลยครับว่าผู้ชายคนนี้คือใคร
คุณหมอขอติดรถไปส่งที่โรงพยาบาลค่ะ
ผมหมอครับหมอครับ
<laughs> อ๋อโอเคครับ
เอาเป็นรักสามเศร้านะคุณผู้หญิงผมเตือนแล้วนะ
อ๋ออย่าไปฟังคนแก่เลยครับคุณผู้หญิงช่วยพูดอะไรสักอย่างหน่อยได้ไหมครับ
เรา มีเพลงให้ฟังนะครับอยากฟังเพลงไหมครับ
คุณตีเขาบอกรักเดียวค่ะ
ว้าย
รักจริงอะครับรู้จักปะนามสกุลผมอะ
สู้ๆครับรอสมเพศอยู่
ขอบคุณครับไป <laughs> ขอบคุณมากครับไอเฮียชักมันชอบปั่นผมอะ
ใช่เหรอคะ
คุณผู้หญิงใช่ใช่มันชอบปั่นผมมัน จะพูดยังไงดีอะมันแบบ มันชอบแกล้งผมอะ แล้ว คุณหมอครับขอบคุณมากเลยนะครับที่ช่วยแกล้งไม่เป็นแฟนให้แป๊บหนึ่งอะไรเงี้ยเมื่อกี้นี้เกือบแย่เลยครับ เพราะว่าพวกนั้นมันมาก่อกวนผมอะครับทั้งแก๊งเลยอะครับมันมายืนเล้าหรือผมอะ ขอโทษทีนะครับที่ต้องพาไปรู้เรื่องส่วนตัวอะไรแบบนี้ครับ เดี๋ยวไปส่งหมอก่อนก็ได้ครับผมจะได้ไปคาบยาพอดี
ได้ค่ะ
อันนี้เขาเรียกรถอะไรอะครับผมไม่เคยเห็นเลย
เทสลาค่ะ
เทสลาเหรอครับ มันมานานยังอะครับ
เพิ่งมาค่ะเพิ่งมา
อ๋อแล้วคุณมีเหรอครับแบบหมายถึงตั๋วทองอะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
เอามาจากไหนอะครับ
เติมค่ะ
อ๋อ ผมก็เติมไปประมาณ300,000นะครับเห็นได้เลยครับพวกรถพวกนี้
โห
ครับ
อันนั้นน่าจะอยู่ที่ดวงคุณหรือเปล่าคะ
แล้วคุณเปิดไปเท่าไหร่อะครับเปิดไปกี่ลูกอะครับ
เปิดไป1,000ลูกค่ะ
เฮ้ย โหดวงคุณดีกว่าผมอีกนะครับเนี่ยเดี๋ยวคุณรอผมคราฟยาแป๊บนึงได้ไหมครับ
ขอบคุณครับ
ได้ค่ะได้
แต่ไฮนี่กับไอนายเนี่ยใส่สีผมสีฟ้าเหมือนกันนี่คนดูมึงว่าแหม่งแม่งไหมวะ แล้วกูเห็นบ่อยบ่อย หึ คนดูมึงว่ามันไม่แหม่งมันไม่แปลกมันไม่ไอ้นี่ไปหน่อยเหรอวะฮะ พี่น้องคุยอะไรเฮีย อุ้ย ไอสัตว์ ขอเขาติดรถมา คุณลูน่าครับ
ครับ
ผมขอบคุณเรื่องวันนี้มากๆเลยนะครับถึงมันจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆแต่ก็ทำให้ผมรู้สึกดีมากที่ได้แบบเยาะเย้ยเพื่อนผมอะไรแบบเนี้ย
ไม่เป็นไรค่ะ
ก็ถ้าวันไหนว่างๆมีอะไรให้ผมช่วยก็บอกผมได้นะครับ
ได้ค่ะได้
วันนี้ผมไม่ขอรบกวนคุณแล้วไว้เจอกันนะครับคุณลูน่า
ค่ะไว้เจอกันค่ะ
ครับ เห็นอยู่ที่ไหนวะ อ๋อ กูรู้ละ ไอ้นายส่งให้ ไอ้นายส่งให้